เป็นช่วงที่เราอยากดูต่อมาก
โอ้
ไปติดตาม CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ
เชิญชมครับ
ผลิตภัณฑ์อาหารจาก CP
นี่คือครั้งแรกกับการขอแต่งงานผ่านรายการออกอากาศแบบสดๆ
สำหรับแฟนของผมนะครับ เธอชื่อน้องแอร์ นางสาวพรพันธ์ปลูกโพ น้องแอร์ครับ แต่งงานกับพี่นะครับ
และนี่คือ CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะเรียลลิตี้ขอแต่งงานสุดเซอร์ไพรส์ที่จะสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม จากสัปดาห์ที่แล้ว คุณลูกตาล หรือนักมายากลเจ้าของฉายามิสเตอร์เมจิกได้เข้าร่วมแผนการกับทาง CP เพื่อทำการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานให้กับคู่รัก คือคุณแจ็คและคุณส้ม
รอชมชุดการแสดงชุดต่อไปของมิสเตอร์เมจิกครับ ตั้งใจดูดิ
แผนการเซอร์ไพรส์สำเร็จไปได้ด้วยดีโดยไร้ซึ่งอุปสรรค และมันทำให้คุณลูกตาลได้นึกถึงชีวิตรักของตนเอง
วันนี้ผมทำให้คนดูทุกคนเนี่ยมีความสุขครับ ผมก็มานั่งมองแล้วก็ย้อนดูตัวเองครับ ว่าทำไมเราไม่ทำแบบนี้ให้กับคนที่เรารักบ้าง แต่ไม่รู้ว่าลำพังแค่ตัวตลกคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถจัดการขอแต่งงานอย่างนี้ได้หรือเปล่า พี่ CP ครับ ช่วยผมด้วยนะครับ
คุณลูกตาล นักมายากลหนุ่มเจ้าของฉายามิสเตอร์แมจิกสารภาพว่าตนเองเคยเป็นหนุ่มเจ้าชู้ตัวยง จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาถูกหญิงสาวที่เขารักและตั้งใจจะแต่งงานด้วยบอกเลิก คุณลูกตาลรู้สึกเหมือนโดนกรรมตามสนอง เขาตัดสินใจบวชและใช้หลักธรรมนำทาง จนผ่านพ้นความเศร้าเสียใจมาได้ ตั้งแต่นั้นมาคุณลูกตาลก็ปฏิญาณตนว่าจะเลิกเจ้าชู้และได้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้เจอเนื้อคู่โดยถ้าไม่เจอหรือต้องผิดหวังอีกครั้งเขาจะตัดสินใจบวชตลอดชีวิต หลังจากนั้นคุณลูกตาลก็ได้มาเจอกับคุณแอร์ อาจารย์สาวนิสัยดีที่คุณลูกตาลเชื่อว่าคือรักแท้ที่เขารอคอยและวันนี้แม้จะคบหากันมาเพียง1 ปีแต่คุณลูกตาลก็ตัดสินใจจะขอคุณแอร์แต่งงานโดยตั้งใจไว้ว่าถ้าไม่สำเร็จก็จะบวชแบบไม่สึกตลอดชีวิต
วันนี้ ไม่ค่อยมั่นใจครับ ประมาณ 50% ครับ เหตุผลเพราะว่า ผมกับแฟนเราเพิ่งคบกัน ไม่นานครับ ถ้าเกิดว่า เขา ไม่แต่งงานกับผม ผมก็คิดว่า ผมจะไปบวช แล้วก็ จะไม่สึกครับ
22 มีนาคมวันออกอากาศของรายการศึกน้ำผึ้งพระจันทร์ทีมงาน CP อยู่กันที่ร้านปิ่นเกล้าหมูกระทะร้านอาหารที่คุณแอร์คนรักของคุณลูกตาลมาใช้บริการเป็นประจำ ตอนนี้ทีมงาน CP ก็เร่งเตรียมอุปกรณ์สำหรับฉายรายการนั่นก็คือจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่เพื่อให้การรับชมการขอแต่งงานแบบสดๆครั้งนี้เป็นไปอย่างทั่วถึง และเมื่อยามค่ำคืนมาถึงร้านหมูกระทะก็มีผู้มารับประทานมากมายคึกคักทีเดียวครับ และนี่คือโต๊ะของเหล่าเพื่อนๆที่กำลังรอคุณแอร์อยู่ และเธอก็มาถึงแล้วครับโดยวันนี้คุณแอร์ตั้งใจนัดหมายเพื่อนๆเพื่อมาดูคุณลูกตาลปฏิบัติการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานโดยมายากลไปพร้อมๆกัน ตอนนี้ก็ได้เวลาของรายการศึกน้ำผึ้งพระจันทร์แล้วครับ แม่แต่คุณแอร์ยังก้มหน้าก้มตาตักอาหารอยู่เลยชักช้าเดี๋ยวไม่ทันดูคุณลูกตาลนะครับคุณแอร์ รายการในช่วงแรกก็เริ่มออกอากาศแล้วครับตอนนี้เพื่อนๆและคุณแอร์ก็นั่งดูกันไปกินกันไปอย่างสบายใจ และนี่คือ CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะเรียลลิตี้ขอแต่งงานสุดเซอร์ไพรส์ที่จะสร้างความประทับใจ และก็ได้เวลาของช่วง CP Will You Marry Me แล้วครับเป้าหมายของเราก็ยังดูไปรับประทานไปอย่างอร่อยอร่อยท่าทางจะหิวมากทีเดียว 3 วันก่อนปฏิบัติการจริง คุณแจ็คเดินทางมาที่บริษัท Zense Entertainment เพื่อวางแผนการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน แม่เห็นหน้าคนรักออกทีวีแล้ว คุณแอร์เธอตื่นเต้นมากทีเดียวครับ โอ้โห กรี๊ดกราดขนาดนี้ ถ้าไม่บอกผมนึกว่าเห็นบี้เดอะสตาร์นะครับคุณผู้ชม
แต่งงานกับพี่นะ
นั่น ผมก็เพิ่งเคยเห็นจากคุณแอร์นี่แหละครับ ว่าอารมณ์ซึ้งปนอร่อยมันเป็นยังไง และตอนนี้ก็ได้เวลาที่คุณแอร์จะพบกับเซอร์ไพรส์ที่เธอคาดไม่ถึง
วันนี้ผมได้มาเป็นตัวตลกครับ และก็มาเป็นนักมายากลด้วย เพื่อ ที่จะทำให้ความหวังของคู่รักคู่หนึ่งประสบความสำเร็จ ในการขอแต่งงาน แต่พอการแสดงจบ ทุกอย่างจบหมด ผมก็มานั่งคิด ว่า ตลอดชีวิตผมทำให้คนมีความสุข มาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคนในการชมการแสดงของผม แล้วทำไม ต่อหน้าคนรัก ของผมเองเนี่ย ทำไมผมถึง ไม่ทำให้เธอมีความสุขได้บ้าง สำหรับแฟนของผมนะครับ เธอชื่อน้องแอร์
เห็นแฟนออกทีวีว่าตกใจแล้ว เห็นภาพตัวเองยิ่งตกใจเป็น2 เท่าครับทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว แถมตอนนี้คนก็หันมามองคุณแอร์กันทั้งร้าน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อต้องติดตามครับ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใด รู้จักเธอ เคยพบเจอเธอที่ไหน หรือเธอกำลังทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะบริเวณใดก็ตาม ช่วยบอกกับเธอด้วยนะครับ ว่าผู้ชายคนนี้ มีอะไรจะบอกกับเธอ ชีวิตพี่เนี่ย ไม่เคยคิดครับว่า จะได้มาเจอกับน้องแอร์ และถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้ พี่ต้องตาย ถ้าวันนี้ พี่ไม่ได้บอก กับน้องแอร์ พี่คงจะเสียใจไปตลอดชีวิตครับ น้องแอร์ครับ แต่งงานกับพี่นะครับ ฮะ
อยู่เชียงใหม่ไม่ใช่เหรอ
และนี่คืออีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์โดยคุณลูกตาลเดินทางมาช่วยทาง CP เตรียมงานตั้งแต่ช่วงบ่าย และรอคอยอยู่หลังโปรเจคเตอร์นานหลายชั่วโมง เพื่อออกมาเซอร์ไพรส์คุณแอร์ตามแผนการในวันนี้ครับ
ปัจจุบันผมรับราชการเป็นทหารอากาศ ยศจ่าอากาศตรีในตำแหน่งเจ้าหน้าที่นโยบายและแผน กองนโยบายและแผนกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ ผมบอกน้องแอร์ว่าผมไปราชการที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ความจริงผมไม่ได้ไปหรอกครับเพราะว่าหัวหน้าของผมเนี่ยท่านให้ลา เพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ นาย ไปบอกให้สั่งให้พี่ไปราชการที่เชียงใหม่ พี่ก็เลยไปคุยกับรองเจ้ากรมบอกว่า ขออนุญาตครับผม มีภารกิจสำคัญที่ต้อง ทำในวันนี้ หัวหน้าหรือรองเจ้ากรมท่านก็ อนุญาต
บอกแล้วว่าอย่าทำแบบนี้
ฮะ ที่พี่ทำไปเนี่ยเพราะว่า พี่รักน้องแอร์ แล้วก็เห็นว่าเราเนี่ย เป็นคนพิเศษที่สุด ที่ไม่เคยทำแบบนี้ให้ใคร ที่พี่เคยถามเรา บอกว่าถ้ามี ผู้ชายมาขอแต่งงานเนี่ย น้องแอร์จะกล้าแต่งกับเขาไหม แต่น้องแอร์ตอบพี่ว่า ถ้าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขากล้าพอ แอร์ก็จะแต่งด้วย วันนี้ผู้ชายคนนี้กล้าครับ กล้าบอกกับคนทั้งประเทศคนทั้งโลก น้องแอร์ครับ แต่งงานกับพี่นะครับ ถ้าเกิดว่า เขา ไม่แต่งงานกับผม ผมจะไปบวช จะไม่สึกครับ
100,000 ล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธอ อยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตาลด้วยนะคะ ที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ดูแลกัน แล้วก็ทำให้มีความสุข
ผมก็ขอขอบคุณ CP มากๆครับที่ทำให้วันนี้ ผมมีความสุขครับขอบคุณครับ